ยังไม่ได้ฟาวอีก
เทเลอร์อาจจะบอกว่าผมไม่เห็นผมดูเพ
คุณเกลซังบอกเปลี่ยนกรรมการได้ไหมใช่ครับเปลี่ยนเถอะมันเปลี่ยน
แย่งมาบล็อก
ขอเถอะครับ
เชสโก้
มาเราโฟกัสที่เกมแป๊บนึงนะครับบอลมาที่อามาดิยาโล อ้าว
ไม่ดีแล้ว
พลิกมาเบนจามินเชสโก้
เชสโก้กระดกลูกนี้ไม่ได้เปรียบนะครับแต่บรูโน่เปิดมา
เอาหน่อยขึงอยู่กลาง
เซเบโร่
ขึงอยู่หน้ากรอบยิง
ยิง
1-0มาริอุสคุณย่า
เตะบอล
คุณย่า
และ
คุณย่า
ยิง
มาริอุสคุณย่า
ทีมปีศาจแดง
นับหนึ่งครับ นับหนึ่ง
23
มาริอุสคุณย่า มาแล้วขอรอเลย
นะครับอาทิตย์ปิญญา
อย่างนี้เลย คุณย่าแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ให้จุดโทษกูเหรอยิงเองเลยนับหนึ่งเว้ยคุณย่ามาแล้วเว้ยนับหนึ่งแล้วเว้ยโหยิงโคตรสวยครับ
ยิง
ยิงจากนอกหัวกะโหลกนะ มาดูคุณย่านะ ขึงอยู่ตรงนั้นนะครับคาเซมิโร่จ่ายไปให้นะโอ้โหบราซิล connection
จบด้วย
ปั่นโป้เลยปั่นโป้แบบ
ยิงเหลี่ยม
นี้เลยนะ ฟึ๊บงี้นะฟึ๊บ
มองเห็น
ฟึ๊บงี้เลยนะ
บอล
โอ้โห
เล่นของไร